สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นพระกิ่งครับ นะครับ พระกิ่งก็ดังๆก็มีวัดอะไรบ้างนะครับ วัดสุทัศน์เนาะกิ่งวัดสุทัศน์นี่แน่นอนวัดบวร นะครับ หลักๆก็ วัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับพระกิ่งนี่เป็นพระที่ รูปแบบในการสร้างเนี่ยผมพูดตรงนะ นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็ มีราคาเล่นหากัน ค่อนข้างแพงนะครับยิ่งในยุคของสังฆราชแพรเนี่ยนะครับโอ้โห ราคานี่ว่ากันแบบ แพงมาก นะครับของวัดสุทัศน์นะครับวัดบวรก็แพง นะครับจริงๆก็แพงหลายๆหลายๆที่แหละ นะครับแพงหลายๆที่ นะครับพระกิ่งเป็นพระที่ ค่านิยมในการเล่นเนี่ย นะครับเยอะนะครับเยอะ นะครับมีวัดอะไรบ้างนะที่ดังๆก็จะมีวัดสุทัศน์วัดบวรวัดอรุณไหม นะครับอ่ะเดี๋ยวมาส่องดูเนื้อสักหน่อย นะครับ เนื้อหาสวย นะครับเนื้อหาสวยครับ นะครับใบหน้านะครับเม็ดพระศก นะครับโซนออกโซนเนื้อนวะนะครับออกโซนเนื้อนวะ นะครับผ้าก็สวยดี นะครับ ตีลงที่ไหนตีลงทางน่าจะต้องตีลงทางวัดสุทัศน์นะ นะครับผมก็ บางทีก็แยกยากเหมือนกันพระกิ่งเนี่ยนะครับ นะครับแต่ถ้าคนที่เขาเล่นพระกิ่งเขาก็ เห็นหน้าเห็นอะไรเขาก็รู้เลยนะรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะนะครับแต่ส่วนตัวผม ก็เห็นแล้วสวยดีก็ชอบเลยมาถ่ายให้ชม นะครับส่วนตัวก็ตีลงทางวัดสุทัศน์นั่นแหละ นะครับตีลงทางวัดสุทัศน์นั่นแหละ นะครับ รู้สึกว่าสวยดี นะพิมพ์สวยสวยนะครับพระดูมั่นมันนะครับหน้าตาหลวงพ่อยิ้มแย้มดีแท้ นะครับอ่ะ ก็ พระกิ่งก็เป็น พระ ที่ได้รับค่านิยมค่อนข้างแพง นะครับแล้วก็มี ออกหลายที่นะครับแล้วก็ มีหลายรุ่นนะครับเนาะ มีหลายๆที่มีหลายๆรุ่นนะครับ องค์นี้ก็ ถ้าโซนอย่างนี้ผมก็ตีลงทางวัดสุทัศน์นะเป็นกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเนื้อนวะ นะครับ ก็คงไม่ได้ตีถึงขั้นสังฆราชแพ้ตีเจ้าคุณศรีสนอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าตีเนาะนะครับ แต่หลักๆก็ตีเป็นพระกิ่งนะครับวัดสุทัศน์นะครับ เนื้อนวโลหะ อ่ะโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายให้ชมใหม่ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ